หวัดดีเราสายควันวันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าเหมือนเดิม
เอ้าจริงดิอ่ะเล่ามาเล่ามา
ว้าวไอก็รอฟังเฮ้ยอยากฟังแล้วหน้าวันหนึ่งเป็นวันปาร์ตี้ของแมลง oh my god แมลงจัดปาร์ตี้ด้วย เราแมลงก็ส่งตัวแทนมาคนละหนึ่งตัว มานั่งล้อมวงกินเหล้ากัน ไอ้แมลงสาบเป็นหัวหน้ามันก็เลยพูดขึ้นว่าเฮ้ยเบียร์หมดแล้วโว้ย ไอ้แมลงวันมึงไปซื้อสิวะไอ้แมลงวันก็เลยตอบว่าไม่ไหววันนี้กินหนักไป ไอ้แมลงปอมึงมีปีกมึงบินไปซื้อสิวะไอ้แมลงปอก็ตอบว่าผมกินเยอะแล้วไม่ไหว ไอ้แมลงสาบมันก็เลยหันไปเห็นกิ้งกือที่นั่งกินขนมปัง
เฮ้ยกิ้งกือกินขนมปัง
เฮ้ยพี่เจ้ามันแปลกตั้งแต่ปาร์ตี้แมลงเล่า ไอ้กิ้งกือมึงไปซื้อดิวะกูเห็นไม่ค่อยกินกับใครเลยนั่งแดกแต่ขนมปัง ไอ้กิ้งกือมันก็เลยหันมาตอบว่าได้เลยครับลูกพี่แล้วไอ้กิ้งกือมันก็ค่อยๆคานไปหน้าบ้าน ที่เหลือก็นั่งกงเต้นกันต่อ ผ่านไป2 ชั่วโมงก็แล้ว3 ชั่วโมงก็แล้วกิ้งกือก็ยังไม่มาเลยเริ่มถามหากิ้งกือกัน ไอ้แมลงสาบก็เลยร้องขึ้นว่าเฮ้ยไอ้กิ้งกือมันไปไหนวะทำไมไม่มาสักที ไอ้แมลงปอมึงบินไปด้วยกิ้งกือสิว่ามันไปไหนวะไอ้แมลงปอก็รีบตอบทันทีได้เลยครับลูกพี่แมลงปอก็บินไปเรื่อยๆก็บินไปเจอกิ้งกืออยู่หน้าบ้านแล้วมันจะมานั่งหาหอกอะไรอยู่หน้าบ้าน
เฮ้ยดอสันเอ็งก็ฟังให้จบก่อนสิ
โอ้ sorry I ลืม ไอ้ห่าแล้วกูจะเล่าจบไหมล่ะเนี่ย
เออนั่นสิต่อ
ก็เลยหันไปถามไอ้กิ้งกือว่า ไอ้กิ้งกือมึงมาทำอะไรอยู่หน้าบ้านทำไมไม่ไปซื้อสักทีวะพี่แมลงสาบเขาโกรธแล้วเนี่ยกิ้งกือก็เลยหันมาตอบด้วยสายตาแอดเบล
ตอบว่า
ตอบว่า กูกำลังใส่รองเท้าอยู่
เฮ้ยสตันเลยกูคำนี้
แล้วไอ้กิ้งกือก็พูดต่ออีกว่า ยังใส่ไม่ถึงครึ่งจำนวนของขากูเลย โอ้ my god ปาร์ตี้พวกยูเกมแล้วกว่ามันจะใส่รองเท้าเสร็จ
ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย DOGKOON Studio เฮ้ย